แฟนๆ Coreball Cafe ครับวันนี้ในเรื่องของการไลฟ์นะฮะทั้งที่เพจของเราแล้วก็ที่ YouTube จะมาเร็วขึ้น 1 ชั่วโมงนะฮะจาก 2 ทุ่มวันนี้ขออนุญาตเป็น 1 ทุ่มนะฮะเพราะว่าพี่จอมบอบูนะครับแล้วก็น้าแมว มีธุระนะสัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องราวของทีมชาติครับวันนี้น้าแมวขออนุญาตนะฮะพาไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะฮะมีทั้งหมด10ทีมครับก็แข่งขันกันเย่าเยือนพบกันหมดก็จะมีทั้งหมด18นัดตอนนี้เล่นไปแล้ว14นั่นหมายความว่าเหลืออีก4เกมเท่านั้นนะฮะฟุตบอลโลกรอบเลือกโซนอเมริกาใต้เนี่ยที่1ถึงที่6เขารอบสุดท้ายเลยที่7ได้เพย์ออฟด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการได้ที่8ที่9ที่10นี่โอ้โหโคตรช้ำเสียหน้าด้วยนะ เขาเอาตั้ง 6-7 ทีมไม่ได้ไปนะฮะที่ได้ไปเยอะนะครับเป็นเพราะว่าฟุตบอลโลกคราวนี้นะฮะในปี 2026 แข่งขันกัน3ประเทศนะฮะสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกแคนาดาครับมีถึง48ทีมเลยครับเพราะฉะนั้นโควต้าของแต่ละโซนนะก็จะมากขึ้นนะอาร์เจนตินาไม่น่าจะมีปัญหาตอนนี้เป็นจ่าฝูงมี31แต้มในทางทฤษฎีครับพวกเขาต้องการชนะอีกนัดเดียวเท่านั้นนะจาก4นัดเพื่อการันตีว่าได้ไปฟุตบอลโลกแน่นอน 100% ไม่มีปัญหานะฮะ โดยเอกวาดอร์เขาอยู่ที่2มี23แต้มนี่ขนาดเอกวาดอร์โดนหักไป3แต้มนะอุรุกวัยบราซิลปารากวัยฮะอันดับ3 4 5มี21แต้มเท่ากันบราซิลนี่โอ้โหอยู่แค่ที่4นะนัดล่าสุดพวกเขาแพ้อาร์เจนตินา1-4ครับสู้ไม่ได้เลยครับที่บัวโนสไอเรสทั้งที่วันนั้นอาร์เจนตินาไม่มีเมสซี่ด้วยโคลอมเบียอยู่ที่6กับ20แต้มไม้กั้นอยู่นี่6ทีมนี้น่าจะได้ไปแน่เพราะว่าที่7อ่ะห่างโคลอมเบีย5แต้มนะเวเนซุเอลา ต้องรักษาพื้นที่เพย์ออฟเอาไว้ครับมีโบลิเวียจ่อยงหลังนะ14แต้มเปรูกับชิลีนะที่9ที่10นี่หนักเลยมีทีมละ10แต้มเละ ชิลีนี่ตกต่ำมากนะในเรื่องของดาวซันโวอะตอนนี้6ประตูมีอยู่2คนนะก็คือหลุยส์ดิอาซของลิเวอร์พูลนะเล่นในโคลอมเบีย ก็6ประตูเท่ากับเมสซี่ของอาร์เจนตินานะ5ประตูมี4คนนะราฟินญาของบราซิล นูนเยสของอุรุกวัยนะฮะ เอเนวาเลนเซียครับก็5ประตูเหมือนกัน ส่วนเตอร์เซลอสนะมิเกลเตอร์เซลอสของโบลิเวียก็5ลูก โปรแกรมนะนัดที่15เนี่ยคืนวันพฤหัสต่อเช้าวันศุกร์ที่บ้านเรานะฮะเดี๋ยวเอกวาดอร์จะเจอกับบราซิล6โมงคุณนี่มันแน่นอนนะ บราซิลแพ้ได้นะฮะปารากวัยเจออุรุกวัยครับก็สูสีเลยนะ6โมงเหมือนกันชิลีกับอาร์เจนตินาครับบ๊วยเจอกับ จ่าฝูงฮะ8โมงนะข้ามไปฮะคืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์โคลอมเบียจะเจอกับเปรูตี 3:30และเวเนซุเอลาเจอโบลิเวียตี 5นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน5คู่นี้ซึ่งจบนัดนี้ก็คิดว่า เราจะเห็นแล้วล่ะว่าอาร์เจนตินาน่าจะผ่านรอบสุดท้ายเป็นทีมแรกนะแล้วก็เดี๋ยวจะทยอย เข้ารอบไปนะฮะก็ 6 ทีมบอลน่ะไม่น่าพลาดนะอย่างที่บอกครับเพราะว่าอันดับ 6 เนี่ยทิ้งอันดับ 7 คือเวเนซุเอลาถึง 5 แต้มวันนี้มีฟุตบอลเบาๆนะอย่างฟินแลนด์ยักโคซีก้าฮะน้าแมวฟันธงว่า EIF ครับไปเยือนจะไม่แพ้ TPS ลาติเล่นในบ้านนะจะยิงแจ๊บส์ทะลุนะฮะส่วนฟินแลนด์ยาโคเน่นหรือว่าดิวิชั่น 3 ของฟินแลนด์นะ JJK เตะในบ้านครับจะมีแต้มกับ FC Jazz ครับผมอย่าลืมนะฮะคืนนี้ฮะไลฟ์มาเร็ว 1 ชั่วโมงนะครับพบกัน 1 ทุ่มครับบอบูน้าแมวและอาจจะมีโกตีด้วยครับผม